อาจารย์หนุ่มพุทธคุณครับวันนี้จะให้ชม พระเนื้อผงสมเด็จนะ เป็นพิมพ์หลวงสมเด็จโตสอนหนังสือนะ เมื่อวานนี้ได้โชว์องค์นี้จำได้ไหมฮะคืออยู่เป็นพิมพ์สมเด็จโตสอนหนังสืออยู่ข้างหลังนะข้างหน้าเป็น ข้างหน้าเป็นพระสมเด็จนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็คืออยู่ด้านหน้าเลยนะครับแล้วองค์ใหญ่ด้วยนะ องค์ประมาณ2 เท่า 3 เท่าของพระสมเด็จธรรมดานะครับส่วนด้านหลังก็เป็นเหมือนกับอักขระยันต์นะครับ อันเนี้ยนะครับก็คือสมเด็จพิมพ์พิเศษนะที่มีอยู่ในตำนานนะครับ ผมว่าน่าจะมีมากกว่า164พิมพ์ด้วยซ้ำไปเพียงแต่ว่าบางอย่างอย่างเนี้ยอย่างพิมพ์เนี้ย เขาก็จัดว่าเป็นพิมพ์นี้นี่หว่าฮะเป็นพิมพ์สมเด็จหลังสมเด็จโตสอนหนังสืออะไรเงี้ยนะครับก็เลย ไม่ได้บันทึกอะไรกันมากมาย เดี๋ยวเรามาส่องดูนะครับจากดูสังเกตดูเนี่ย คราบทองเนี่ยเก่าซีดเลยไหมฮะ คราบลักชาติเนี่ยเห็นไหมฮะ แดงเนี่ยออกเป็นสีเลือดหมูไปเลยคือความเก่าเนี่ยเป็นอักขระอะไรไม่รู้ละ ยันปิยัน อุหรือเปล่าผมก็พยายามอ่านอยู่เหมือนกันนะ แต่อ่านไม่ออกมียันอุอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราลองมาชมกัน ชัดๆด้วยการซ้อนกล้องนะครับ ท่านใดสงสัยนะว่าจะเก๊ก็เช่นเคย รับท้าพิสูจน์การแตะถ่ายพุทธคุณใส่ร่างคุณ นะ จบเลยนะวิธีเนี้ยคุณเถียงผมไม่ออกแน่นอน <laughs> นะเคยมีคนมาหลายคนแล้วอ่ะเขาก็ เปลี่ยนความคิดไปเลยอ่ะในการสะสมพระสมเด็จเพราะตั้งแต่เขารู้ความจริงบางอย่างที่ผม สาธิตให้ดูเนี่ยนะฮะเห็นไหมฮะ ว่าคราบทองเนี่ยจะเก่าเนี่ย เก่าคือขระเลยล่ะนะครับข้างบนมีพระอยู่จะเหมือนกับองค์นี้ไหมแล้วลองดูชัดๆสิเหมือนกันนะมีพระประธานอยู่องค์เหมือนกัน ข้างบนเป็นชฎาใช่ไหม อ๋ออันนี้พิมพ์ไปไม่ถึงฮะพอดี สุดขอบซะก่อนก็มีแต่พระประธานนะแล้วก็สมเด็จโต คือค่อนข้างเก่าเลยทีเดียวละเห็นไหมฮะ คราบลักชาติเนี่ยเก่าเลย นะครับ พระอย่างเงี้ยไม่มีตำหนิ บอกในหนังสือพระหรือว่าอะไรเงี้ย มีแต่บันทึกอยู่อาจจะมีบันทึกอยู่ใน หนังสือประวัติสมเด็จ พระสมเด็จที่สมเด็จโตสร้างนะฮะแต่ไม่มีการบันทึกเป็นตำหนิชี้ชัด ว่าแท้ต้องเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณดูทองเก่าเป็นลักเก่าเป็นอะไรเงี้ยนะชาติเก่าเป็นคุณก็มีโอกาสเนี่ยที่จะเจอของแท้เพราะว่า พระองค์ใหญ่ๆเงี้ยนะผมว่ายายขำตะฟักคงไม่มีคงไม่โกรธหรอกนะ คงไม่โกรธออกมาหรอกเพราะว่าคนสมัยนั้นเขานิยมพระสมเด็จที่ในระดับนี้ นะฮะ